สวัสดีครับเพื่อนๆครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านด้วยนะครับ คนเกษตรครับผม บ่ายวันนี้ก็มาใส่ปุ๋ยทุเรียนนะครับ หลังจากที่มีการปรับหัวน้ำ ให้ใหม่ ก็เป็นการยกขึ้นมาเนาะ ผมยกขึ้นมาประมาณ สี่สิบเซนติเมตรนะครับ จาก จากระดับเดิมอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า เซนนะครับ ก็ ปรับให้เฉพาะต้นที่ใหญ่ๆนะครับ สำหรับทุเรียนเล็กผมก็ คง เหมือนเดิมไว้นะครับ คงหัวน้ำแบบ ประมาณ สิบห้า เซนหรือ ยี่สิบ เซนประมาณนี้นะครับ ส่วนต้นใหญ่ผมก็ยกขึ้นมาเนาะ หลังจากนั้นก็มีการตัดหญ้านะครับ ตัดหญ้าเสร็จเรียบร้อยก็มาใส่ปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยรอบนี้ที่จะใส่ให้ ก็เป็นปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยขี้ไก่อัดเม็ด ซึ่งเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมเดือนที่ผ่านมานะครับ ผมก็ใส่เป็นปุ๋ยอินทรีย์เคมีให้ ก็เป็นการครบรอบของปุ๋ยอินทรีย์ ซึ่งผมใส่เป็นประจำทุกหนึ่งเดือนนะครับ คลิปนี้ผมก็บันทึกคลิปไว้เมื่อวันอาทิตย์ที่สามสิงหาคม ก็คือเมื่อวานนี้นะครับ ก็มาลงคลิปเป็นวันที่สี่วันจันทร์ ก็เดือนสิงหาคมปีหกแปดนะครับ ตอนบ่ายๆวันอาทิตย์นะครับที่ผมใส่ปุ๋ยให้ ปุ๋ยอินทรีย์นะครับปุ๋ยขี้ไก่ ใส่ทุกหนึ่งเดือน ก็อาจจะมีเลทบ้างนิดหน่อย นะครับ อาจจะเลทไปสัก สองสาม วัน แต่ก็มีการบันทึกเอาไว้นะครับ หลังจากใส่ปุ๋ยเราก็บันทึกใส่สมุดโน้ตเอาไว้ กันลืมนะครับว่าเราใส่ไปวันไหน สลับกับปุ๋ย อินทรีย์เคมีนะครับ ก็นั่งอยู่ต้นทุเรียนสามต้นนี้นะครับ นั่งในร่มเนาะเพราะว่ามันแดดนะครับ นั่งพักนะครับ ผมก็ใส่มาหลายต้นแล้วนะครับต้นนี้ก็ใส่มาแล้วนะครับนี่ต้นนี้ใส่แล้ว สามต้นนี้นะครับ ส่วนต้นนี้ผมก็ใส่แล้วเหมือนกันนะครับ ใส่แล้วนะครับ ก็จะอธิบายให้ฟังนะครับว่าใส่อย่างไร เพื่อเป็นการที่จะไม่เสียเวลาเนาะ ครับปุ๋ยขี้ไก่นะครับปุ๋ยขี้ไก่อัดเม็ด มันจะมีไตรโคเดอร์มาอยู่ด้วยนะครับเป็นขาวๆนะครับเห็นไหม นี่ครับปุ๋ยขี้ไก่อัดเม็ด ต้นนี้นะครับ ผมใส่ไปแล้วนะครับ ใส่อยู่ที่ประมาณหนึ่งกิโล หนึ่งกิโลนิดๆนะครับ ไม่เยอะไม่ไม่ถึงครึ่งนะครับหนึ่งกิโลนิดๆประมาณหนึ่งกิโลกับอีก สองสามขีดนะครับ เนี่ยมันก็ประมาณถ้วยถ้วยนี้นะครับถ้วยกว่าๆนะครับ ก็หว่านให้ทั่วโคก อ่ะนี่ครับผมหว่านไปแล้ว เนี่ยนะครับมีแต่เม็ดปุ๋ย นี่แต่เม็ดปุ๋ยนะครับ นี่หว่านไปแล้ว เรียบร้อยนะครับ หว่านเข้าไปในลำต้นเลยนะครับในโคนต้น อ่าแล้วก็หว่านทั่วโคก เนี่ยหว่านขยับออกมานะครับที่ริมโคกเนาะ นี่ครับ ที่ริมโคกไปนี่นะครับเนี่ย หว่านไป อ่าก็เป็นการสลับปุ๋ยนะครับสลับปุ๋ยใส่ ปุ๋ยอินทรีย์ ขี้ไก่ตัวนี้ ใส่เป็นประจำทุกหนึ่งเดือน อารอบที่แล้วนะครับ อารอบที่แล้วผมก็ ใส่ไม่เยอะขนาดนี้นะครับ คือจะสลับใส่ก็คืออรอบที่แล้วใส่ใส่น้อยกว่านี้ อรอบนี้ก็ใส่ประมาณนี้นะครับอรอบที่แล้วผมอาจจะใส่ก็คือใส่ไม่ถึงกิโลนะครับ อรอบที่แล้วใส่ไม่ถึงกิโล ประมาณ แปดเก้าขีดนะครับแปดขีดเก้าขีดประมาณนี้ รอบนี้ก็ใส่ประมาณหนึ่งกิโลกับอีก สองสามขีดนะครับ มันก็จะเยอะกว่ากันนิดนึง เพราะว่าเรามีการสลับปุ๋ยใส่นะครับ เมื่อวันที่ยี่สิบสองเนาะก็เป็นปุ๋ยอินทรีย์เคมีนะครับ ก็เป็น สิบสอง สามสาม ต่อไปนะครับต่อไปก็อาจจะเป็นปุ๋ยเคมีนะครับ ปุ๋ยเคมี ก็ ประมาณสิบวันนะครับสิบวันหรือ สิบสอง สิบสาม วันนะครับ ก็มาสลับปุ๋ยเคมี เป็นการกระตุ้น ส่วนปุ๋ยเคมีที่จะใส่รอบหน้านะครับ อาจจะเป็น สูตรเสมอนะครับสูตรเสมอที่ที่เป็น เอ็น พี เค เนาะ ซึ่งเป็นธาตุตัวหลัก ผมก็ไม่ให้ขาดนะครับพยายามไม่ให้ขาด ถ้าไม่เป็นสูตรเสมอ ก็จะเป็น ไนเตรตนะครับ ก็คือ สิบห้าศูนย์ศูนย์ สิบห้าศูนย์ศูนย์ มันก็ช่วยในเรื่องของระบบรากเนาะ รากลำต้นเนี่ยแข็งแรงนะครับ สิบห้าศูนย์ศูนย์ เราจะสลับเวียนกันไปนะครับ แต่ตัวหลักก็คือ เอ็น พี เค ที่ใส่บ่อยกว่า สิบห้าศูนย์ศูนย์ นะครับ สิบห้าศูนย์ศูนย์ ผมใส่ไม่บ่อยนะครับ เนี่ย ใส่ไปแล้วนะครับ ใส่มา ก็เหลือแต่ไปนี่นะครับไปนี่นะครับเดินไปหน้าไปข้างหน้าเนี่ยครับ ใส่มาถึงต้นนี้ ถ้าเป็นใบทุเรียนนะครับใบทุเรียนที่อาจจะเข้าสีช้านะครับผมก็จะเติมเป็นธาตุรองอาหารเสริมให้ ก็ตามที่ผมได้ลงคลิปไปนะครับธาตุรองอาหารเสริมที่มี อาหารเสริมอยู่ ห้าหก ตัวนะครับ แล้วก็ผสมกับสาหร่าย สาหร่ายนะครับสาหร่ายทะเล ใส่ด้วยนะครับใส่ด้วย ผสมแล้วก็ ผสมในถังแล้วก็เติมจับใบนะครับ ถ้าสงสัยว่ามีแมลง ก็บวกแมลงเข้าไปได้นะครับ แต่ถ้าไม่มีแมลงเนาะเราดูแล้วว่ายอดอ่อน เหมือนจะ แมลงเริ่มจะก็คือเริ่มห่างนะไม่มีนะครับจากที่เราดูแลในเรื่องของยอดอ่อนมานะครับ อพอเป็นยอดอ่อนเราก็ดูแลแมลงเนาะเราก็ฉีดป้องกันอพอมันออกมานะครับพอออกมาแบบนี้ ไม่มีแมลง มารบกวน เราก็ไม่จำเป็นต้องใส่ ใส่ยาแมลงนะครับ มันก็จะดูแลง่ายนิดหนึ่งเนาะถ้าไม่มีแมลงนะครับ สวนผมผมก็จะเป็น สารชีวพันธุ์นะครับถ้าไม่มีแบบนี้นะครับถ้าเรามองไม่เห็นเนี่ยเราก็อาจเป็นสารชีวพันธุ์นะพ่นป้องกันนะครับ ก็คือตัวที่ผมให้เพื่อนๆดูเมื่อ เมื่อหลายคลิปแล้วนะครับที่ผมลงไปนะครับ ซึ่งเป็นสาร กำจัดเพลี้ยนะครับ ก็เป็นยี่ห้อเดียวกับตัวนี้แหละนะครับ <laughs> ปุ๋ยอินทรีย์ขี้ไก่นี่แหละนะครับ ก็ลองไปดูในในเน็ตเนาะ ถ้าถ้าเรา บอกยี่ห้ออะไรไปมันอาจจะเป็นการโฆษณานะครับแต่เขาก็ไม่ได้ว่าเนาะ เจ้าของ เจ้าของผลิตภัณฑ์เขาก็ยิ่งดีนะครับ แต่เราก็ จะพูดแบบกลางๆเอาไว้นะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ผมก็ใช้ตัวนี้มาปุ๋ยขี้ไก่อัดเม็ดนะครับ นี่ครับ <laughs> ยอดอ่อนโดนแดด ยอดอ่อนโดนแดดใบใหญ่เลยนะครับใบใหญ่เลยจากที่เราใส่เป็นปุ๋ยอินทรีย์เคมีให้เมื่อ วันที่ยี่สิบสองกรกฎาคมเนาะ ปุ๋ยอินทรีย์นะครับไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยอะไรหลังจากที่เราใส่ให้นะครับใส่ให้ที่โคกทุเรียนเราจะให้น้ำตามตลอดนะครับ เพราะว่าปุ๋ยตัวนี้เขาจะมีไตรโคเดอร์มาอยู่ด้วย นะครับเขาต้องการความชื้นนะครับ อันนี้ดินก็ชุ่มอยู่แล้วนะครับ ผมก็จะโชยให้นิดนึงเนี่ยดินชุ่มมากเลย จากที่ฝนตกนะครับฝนตกเมื่อเมื่อวานนะฝนตกเมื่อวานซึ่งเป็นวันเสาร์นะครับผมมาทำคลิปวันอาทิตย์เนาะบ่ายวันอาทิตย์นะครับ นี่ครับ ใส่ไปนี่นะครับ ต้นนี้ใบสวยมากนะครับตอน บ่ายๆนะครับตอนนี้บ่ายบ่ายสามโมงกว่าเนาะ ก็เกือบเกือบสี่โมงเย็นนะครับของวัน วันอาทิตย์ที่สาม สิงหานะครับ ดูใบสะท้อนแสงนะครับ เนี่ยผมชอบมาดูใบทุเรียนตอนนี้นะครับตอนบ่ายๆเวลาแดดออกนะครับแดดออกจัดๆใบเขาก็จะสะท้อนแสงสวยมากนะครับ สวยมากอตอนนี้ก็ครึ้มอีกแล้ว ก็ประมาณนี้ครับผมวันนี้มาใส่ปุ๋ยนะครับ ซึ่งเป็นปุ๋ยอินทรีย์ ปุ๋ยขี้ไก่ เดี๋ยวผมจะต้องใส่ ใส่ต้นนี้แล้วก็ไปต้นโน้นนะครับต้นอีกต้นหนึ่งนะซึ่งเป็นต้นใหญ่เหมือนกันนะครับนี่ ใส่ไปโน่นนะครับ หัวน้ำจัดการเรียบร้อยนะครับ แล้วก็เปิด เปิดให้ดูแล้วนะครับผมทำคลิปผมเปิดให้ให้ท่านผู้ชมได้ดูว่ามันเป็นอย่างไรเนาะ เวลาเราเปิดนะครับ ถ้าสูงแบบนี้ เราเปิดไม่แรง มันก็จะ จะกระจายอยู่อยู่ไม่ไม่ออกนอกทรงพุ่มเนาะ เวลาที่ที่มีดอกนะครับเวลาที่มีดอกหรือว่าเริ่มติดผลอ่อน ก็จะพยายามไม่ให้น้ำเนี่ยมันออกไปด้านนอกนะครับ เดี๋ยวค่อยค่อยไปดูกันเนาะตอนที่ติดดอกนะครับ ปีนี้ผมว่าน่าจะน่าจะน่าจะไม่พลาดนะครับ เพราะว่าเขาติดดอกมาแล้วสองปี แต่จะอาจจะเป็นปัญหาอยู่ที่ว่า มันมันมีปัญหาในเรื่องของฝนนะครับสภาพอากาศ ที่ฝนมานะครับมันก็ทำให้ให้ดอกร่วงเนาะดอกร่วง ปีนี้ต้นสมบูรณ์ขึ้นเยอะนะครับ ต้นจะสมบูรณ์แบบ ผมว่าสมบูรณ์ที่สุด เท่าที่เท่าที่ปลูกมานะครับ เพราะว่าเขาจะเข้าห้าปี ปลายเดือนก็คือปลายเดือนนี้แหละนะครับสำหรับต้นนี้เนาะ ก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามาติดตาม แล้วก็รับชมคลิปนี้ครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ